คุณผู้ปกครองที่รักครับ TutorOnline ของเรามีหลักสูตรหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่อยากจะมานำเสนอ หลักสูตรนี้มีชื่อว่า Genius Gateway ครับ เป็นหลักสูตรที่เป็นเหมือนประตูที่เปิดกว้างให้น้อง ๆ ที่เข้ามาในหลักสูตรนี้ได้ค้นพบอัจฉริยภาพซ่อนเร้นของตัวเองเลยครับ ผู้ปกครองครับนี่คือทางลัดครับ ที่ผู้ปกครองจะรู้ชัดเลยว่าลูกของท่านแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีอัจฉริยภาพอะไร มีพรสวรรค์อะไร มีศักยภาพอะไร มีความสามารถพิเศษอะไร และถ้าเรารู้ชัดและเราส่งเสริมเขาไปอย่างถูกทิศถูกทางครับ เขาจะกลายเป็นบุคลากรอันทรงคุณค่าของโลกใบนี้ต่อไปครับ Genius Gateway เป็นหลักสูตรที่สถาบัน TutorOnline มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมวลประชากรในประเทศไทยเป็นต้นอย่างยิ่งเด็กๆ ทั่วประเทศให้สามารถเข้าถึงนวัตกรรมที่จะช่วยเขาได้ค้นพบอัจฉริยภาพซ่อนเร้นที่มีอยู่ในตัวของเขาแต่ละคนแต่ละคน เราเชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพ มีอัจฉริยภาพไม่แพ้ชาติใดบนโลกใบนี้ นี่คือความภาคภูมิใจ นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของ TutorOnline กับหลักสูตรที่ชื่อว่า Genius Gateway แล้วพบกันครับ